สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกล้วยด่างนะครับต้นนี้เป็นน้ำว้ากล้วยไอศกรีมครับ ด่างลายเทพๆเลยนะครับ นี่เป็นน้ำว้าไอศกรีม ต้นนี้ก็เป็นน้ำว้าเตี้ยนะครับน้ำว้าพันเตี้ยมิ้นนะครับ อ่า ต่อมาเป็นต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นกล้วยป่าด่างสุราษฎร์นะครับด่างขาวโอมู ลำต้นด่างขาวหมดเลยนะครับนี่ยังเป็นใบดาบเลยแต่ว่าไส้ไม่พันเลยนะครับ ก็เป็นด่างขาวโอมูนะครับ ต่อมาก็เป็นแดงอินโดนะครับต้นนี้เป็นแดงอินโด นี่ เป็นแดงอินโดนะครับต้นนี้ผมเลี้ยงก็ประมาณ สองเดือนนะครับได้มาสองเดือน ต่อมาก็เป็นเสือปลานนะครับนี่เสือปลานใบจะเรียวยาวหลังใบแดงก้านแดงนะครับเสือปลาน นี่ก็เป็นเสือปลานเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรดอาร์ วาย นะครับนี่เรด อาร์ วาย เรด อาร์ วาย ลายจะเป็นสีม่วงนะครับก้านสีม่วงหลังใบสีม่วงเหมือนกันนะครับม่วงออกแดงนะครับก้านใบจะชิด สั้นชิดใบสั้นนะครับ เป็นทรงพุ่มนี่คือเรด อาร์ วาย ครับ ครับวันนี้ก็ขอเพียงขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าว่าใครชอบก็ให้กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ดูอีกครับผม